สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ConNeSe Plai Channel channel สำหรับคนขี้เหงาแล้วก็ชอบนอนดึกกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ reaction กันอีกแล้วค่ะ แต่ว่าเป็น reaction ที่เป็นเพลงตามคำขอนะคะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณชิโร่มากๆเลย ไม่ใช่สิ เขาชื่อว่าคุณฮิโร่ <laughs> ต้องขอขอบคุณคุณฮิโร่มากๆเลยนะคะ ที่ส่งเพลงเอ่อ Infinite Chaos ใช่ไหมนะ ใช่ไหมนะ อ่ะ นะคะ ขออนุญาตใช้ตัวช่วยอีกนิดนึงนะคะ ขออนุญาตให้ Google Translate เขาได้อ่านให้ฟังนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นความไม่ผิดพลาดนะคะใน Google เขาชื่ออะไรนะ
Infinite Chaos.
Again again ขออีกรอบ
Infinite Chaos.
อ่า ชื่อว่าเพลง Infinite Chaos นะคะของ AlgorhythmProject นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง Let's go จะเกิดแล้วนะ เนื้อหาต่อไปนี้มีแสงไฟกระพริบไปมา อ่านกันว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวหนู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 ขอกลับไปอ่านก่อนนะพี่หนูขอโทษนะหนูขอโทษนะหนูขอเอาไปอ่ะเอากลับไปอ่านก็หนูตกใจหนูตกใจหนูตกใจหนูหนูขออ่านแป๊บนึงนะคะ อืมเนื้อหาต่อไปนี้มีแสงไฟกระพริบไปมา อาจกระตุ้นและส่งผลกระทบ ต่อผู้ชมที่มีภาวะไวต่อแสง โปรดใช้ อืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่า เราเป็นคนไทยเราก็ต้องรอเรือรอลิงนะคะ โอเคไปต่อเฮ้ยเมื่อกี้มันเห็น spoil มาแบบแล้วอ่ะ <laughs> อ่ะได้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 เลยนะได้เลยนะโอเคโอเคอืมไปจังอ่ะโอ้ยโอ้อืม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  คือคือเราจะเราจะผิดไว้ถ้าถ้าวันรู้สึกแบบเหมือนขบวนการซุปเปอร์เฮนไตอ่ะ <laughs> คาคาคาเมนไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ไหมแต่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 มันมากเลยนะวันวันวันมากเลยนะคะ แต่ขอโทษนะคือแบบมันนึกถึงคาเมนไรเดอร์จริงๆอ่ะขอขอโทษนะคะถ้าทำให้นึกถึงแต่เพลงวันว่างนะคะเพลงวันว่างเราชอบเพลงไม่ได้เหมือนกันเออกองวันว่างนะกองวันว่างอืม ตึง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  เออเออมามาต้องมาเออ
เปรียบเหมือนกับน้ำตาลหวานช่ำต่อ
พี่อีกแล้วอ่ะพี่กระชากหัวใจหนูอีกแล้วอ่ะ คือคือเมื่อกี้ตึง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 ขึ้นอยู่ตรงนี้ละอยู่ตรงนี้ละอยู่ดีดีดีเคยเคยเคยขึ้นเคยเคยขึ้นของเล่นไหมคะเคยขึ้นของเล่นที่มันพาไปสูงสูงแล้วตกลงมาวะ เออคืออันเนี้ยคือตกลงมาปุ๊บแล้วคือแบบตัวเราอยู่ข้างล่างแล้วแต่หัวใจเราเรายังอยู่ข้างบนอยู่เลยอ่ะคือพี่จะกระชาก อารมณ์หนูอย่างนี้ไม่ได้พี่จะกระชากอารมณ์หนูอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้ย my god
อกย้ำใจคน ลุ่มหลง
อื ม
มัวเมาเกิดภาพลวงยึดติดดังโซ่ตรวนความต้องการ
อืมเลียแบบ
ชวนลิ้มลอง
อืม
ทางเพื่อได้มา
อ่ะแอปเปิ้ล เอามาเอาไข่เอาอืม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  เออ เออ เออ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  เออ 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 เออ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  โอ้ my god โอ้โอ้โอ้อ้า เออเออเออ อ้า เมื่อกี้เขากระซิบอะไร เมื่อกี้เขากระซิบอะไร เมื่อกี้เขากระซิบอะไรอ่ะ เมื่อกี้เขากระซิบอะไรอ่ะ เอาไว้ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะ อยากรู้ อ่านไม่ทันกำลังมันอยู่แป๊บนึงนะ ชิเนะ ชิเนะแปลว่าอะไรอ่ะ ชิ ชิ ชิเนะ ชิเนะ <laughs> ชอบจังกำลังวันเลยกำลังวันเลยไปต่อค่ะกำลังไปจากขอขออนุญาตนะคะ ถ้าแบบว่าคลิปนี้ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ ปัจจุบันนี่คือมันมากนะคะ ทุกคนกำลังมัน <laughs> โอ้ยหล่อ หล่อ โอ้ยขนลุก ขนลุกขนลุกขนลุก
เหตุใดถึงไม่เข้าใจ เหตุใดถึงไร้หัวใจ
ใจเย็น เออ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  เออกรีดร้องกรีดร้องไม่นะ โอ้โอ้ ฉันอยากจะปิดตาเหลือเกิน ไม่ได้ อืมอืม
แย่งชิงผู้คนสักเท่าไหร กัดกินล่อลวงสักเท่าไหร ยอมตายเพื่อความต้องการเพียงไหน ความต้องการของมวลมนุษย์
เออ
กว้างไกล
เออ
หากเรามวลมนุษย์สูญสิ้นไม่เหลือศรัทธา
คาเมนไรเดอร์มาแล้ว
ความฝันหากเป็นเช่นนั้นฉันจะไม่รอบัญชา จากสวงสวรรค์วุ่นวายเข้าไปลุกลานเข้าไปก็อยากจะรู้ว่าใจของคนจะแค่ไหนกัน หากเรามวลมนุษย์นั้นเกิดเยียวยาจะเปลี่ยนแปลงและแปรผันหากเป็นเช่นนั้นแล้วใครผู้นั้นจะโหดการทอดทันจะเป็นผู้ใดลองมองขึ้นไปก็อยากจะลองท้าทายใครคนนั้น
เออ เออ เออ
สุดท้าย
เออ
ปลายทางนิรันดร์เราจะขีดเขียนมันเอง
เออ ตายตาหลับแล้วครับ ตายตาหลับแล้ว <coughs> เหมือนเหมือนเมื่อกี้เราแหกปากใช่ไหมเราเราไม่แน่ใจเลยเราเราแหกปากใช่ไหมคือคือทุกอย่างแบบตรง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  คือแบบ คือเราไม่รู้ตัวเลยขอโทษนะคะขอโทษที่เกรี้ยวกราดก้าวร้าวนะคะต้องขอโทษจริงๆนะแต่แบบแล้วก็ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้อ่ะคือคือคือเราคือเราไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมเราไม่ได้อืมเราไม่ได้ react เปล่าหรือเรา react ไปแล้วเอ๊ะหรือเราไม่ได้ react นะ เรา อืม อ่ะไม่เป็นไรคือ คือตอนนี้คือแบบเหมือนเหมือนเหมือนแบบเมื่อกี้คือแบบกองทุกคนเขาได้ยินเสียงกองใช่ไหมคือแบบกองมันตุ้ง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 เต็มเต็มสมองไปหมดแล้วอะคือแบบ โอ้ โอ เอ็ม จี โอ้ <laughs> คือคือ อืม อืม <coughs> ขอขอเรียบเรียงความคิดแป๊บนึงนะคะ อู้สา อู้สาคือมันเป็นการดูครั้งแรกจริงๆแบบจริงๆนะคะแป๊บนึงนะ อ่า อ่า อ่ะโอเคน่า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 จะ จัดจัดลำดับความคิดได้ละอ่ะนะคะอย่างแรกเพลงนี้นะคะเอ่อ Infinite Chaos ใช่ไหมมันเป็นเพลงเมทัลใช่ไหมคะแนวแนวแบบล็อกล็อกเมทัลเมทัลใช่ไหมคะถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะแล้วรู้สึกสิ่งแรกที่รู้สึกคือแบบ ตึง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  <laughs> คือมันมากครับ นี่คือสิ่งสิ่งแรกเลยนะคะ สิ่งแรกที่แบบมันมากมันมากจริง ๆนะคะ แล้วก็อย่างที่อย่างที่สองเลยนะคะ ก็คือเปิดมาปุ๊บตรงเนี้ยช็อตกระชากหัวใจใช่ไหมตึ้งตึ้งตึ้งอันนี้นะคะ เป็นช็อตที่เรานึกถึงแบบขบวนการห้าสีอะแล้วก็แบบคาเมนไรเดอร์ที่แบบทุกคนจะแบบมายืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันข้างหน้ามันคือบอสแล้วก็ว่ามาพวกเราจะสู้จะหลังชนฝาจะน้ำตาจะหยดสุดท้าย <laughs> นะคะ โอ้มันได้มันได้มันได้นะคะ แต่ว่าสี่คนนี้ขอขออภัยด้วยนะคะ ที่ที่ปายไม่ได้รู้จักมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งจะมาเคยดูจริงๆ ต้องขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะคะอืมที่อาจจะแบบว่าไม่ไม่ได้แนะนำเหล่าเอ่อฮีโร่ทั้งสี่คนนะคะ ให้ให้ฟังนะคะ อืมแต่ยังไงก็สามารถไปไปดูได้ที่ที่ช่องของของพี่ๆเขาได้เลยนะคะ อืมนะ ต่อมาก็คือช็อตนี้นะคะทำไมไม่รู้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ <laughs> ถ้าทำไมไม่รู้นะตั้งแต่ว่าตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่คลิปที่แล้วอะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ชอบชอบฉาก end credit ที่สุด <laughs> หรือว่าหรือว่าพี่พี่ที่ทำเอ่อทำวิดีโอเขาเอ่อลำเอียงหรือเปล่าคะ <laughs> เราเราชอบฉาก end credit ที่สุดนะ เพราะว่าแบบมันละเอียดละออนะคะ แล้วก็กองมันมากค่ะ <laughs> กองกองมันมากเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ อันเนี้ยช็อตเนี้ย เออ กระชากหัวใจว่ากอะคือว่าแกตึงงงงงงคือแบบขึ้นไปว่าอะไรแล้วก็แบบตึงแล้วก็มาด้วยนางฟ้าสวยๆคือแบบฮะฮะอะอะไรนะ พี่พี่จะกระชากหัวใจอย่างนี้หนูไม่ได้นะพี่กระชากหนูเกินไปอ่ะกระชากโบ๊ะลงมาจากใต้ถุนบ้านเลยไม่ได้นะไม่ได้นะคะ <laughs> หนูตกใจค่ะพี่หนูตกใจ <laughs> นะคะ อืมแล้วเสียงคือแบบ อืม คีย์แบบคีย์สูง อืม เลยนะคะ แต่ทุกฉากทุกอย่างทุกขั้นทุกตอนต้องบอกว่าทุ่มทุนสร้างมากๆเลยนะคะ แบบหล่อเวอร์วังอลังการอลังการบานตะไทยมากนะคะ ที่เหลือเนี่ยต้องขอยอมรับเลยว่าปายไม่ค่อยได้ดูเขาเรียกอะไรนะคะ ปายไม่ค่อยได้ดูเอ่อแอนิเมชันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเพลงมันมันมากจริงๆอะคือแบบโยกหัวอ้าวอ้าวอ้าวคือแบบโยกโยกหัวจนหัวจะหลุดแล้วจังหวะนี้เห็นผมแกะข้างๆไว้ผมแกะน้องจะหลุดแล้วอะ <laughs> ผมแกะหนูจะหลุดแล้ว <laughs> นะคะ แต่อืมแต่ว่าดูเขาแล้วก็ อืมทำดีทำดีมากทำดีมากนะคะ เก่งมากเก่งมาก you are very very good good นะคะ ทีมงานทุกคนสรรสร้างมากๆเลยนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยเป็นล้านเป็นล้านนะคะ เออ นะแล้วก็ชอบตรงนี้ ชอบชอบเนี้ยโอ้นี่ก็ลูกกระตา ลูกกระเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่ที่ไปกับ stop stop ไว้เป็นตรงเนี้ย
ฉันใจเชื่อฉันล่องลอยและเลือนหายคนที่มันแพร่กระจายเริ่มที่อยากตายอยากจะพบกับผู้และสุดท้าย
ชิเนะ ชิเนะชิเนะแปลว่าอะไรอ่ะพี่หนูอยากรู้อย่างเลยชิเนะแปลว่าอะไรคะไอ้นี่ก็ไม่ชอบไม่ไม่ใช่ไม่ชอบเขาเรียกอะไรเนี่ยไม่ไม่เก่งภาษาญี่ปุ่นด้วยสิไม่ไม่ไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วแบบชิเนะแล้วก็มาโผล่มาด้วยผู้ชายหล่อๆทุกคนคือแบบผู้ชายหล่อๆอะค่ะคือคือหล่ออะค่ะ <laughs> หนูขอเบอร์พี่ได้ไหมคะ <laughs> ไอ้หล่อมากเลยนะคะ <laughs> เขินจังเอ๊ะเขาเราจะเราจะเราจะเขาจะมองว่าเราหน้าด้านกันไปไหมนะไม่หรอกนะไม่หรอกนะอืมแล้ววันนั้นนะคะอุ้ยแล้วก็ที่เหลือก็คือแบบเพลงดีเพลงดีมากเพลงมันมากทุกคน คือแบบจังหวะนี้แบบไม่ต้องเข้าไปแล้วนะคะไม่ต้องเข้าผับเข้าบาร์ไม่ต้องไปดูคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตแล้วเปิดเนี่ยแล้ววนไปเลยค่ะวนไปเลยสามบ้านแปดบ้านเปิดลำโพงเปิดสตูดิโอสิบให้หนูให้เลยนะสิบอะไรนะลำโพงสิบตัวใหญ่ๆใหญ่ๆนะคะ conduction conditioner อะไรสักอย่างหนึ่งเปิดไปเลยเปิดให้เขารู้เปิดให้เขารู้นะคะสักพักหนึ่งมีคนมาตบหัวช่างหัวเขาค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> รางวัลไว้ก่อนรางวัลรางวัลไว้ก่อนนะคะอืมนะ แล้วที่เหลือคือแบบว่าคือไปมันกับเพลงแล้วอะคือไม่รู้จะสรรหาคำไหนนอกจากว่ามันมันมากนะคะคือดีดีจัดดีอุกดีแบบดีอะอืมอันนี้คือน่าจะไปน่าจะเรียบเรียงหรือเปล่าน่าจะเรียบเรียงแล้วนะไปคิดว่าไปเรียบเรียงละแต่ว่าสมองน่าจะกระทบกระเทือนอยู่นะคะวันนี้ก็เลยอาจจะพูดไม่ค่อยรู้ภาษาบ้างนะคะ <laughs> ยังไงยังไงก็ <laughs> ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะถ้าวันนี้มีแต่ความไร้สาระนะคะโอเคค่ะยังไงก็อย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันให้หน่อยนะคะยังไงวันนี้ก็ <laughs> ขอขอบคุณคุณฮิโรมากๆเลยนะคะที่ส่งเพลงนี้มาให้รับฟังแล้วก็รับชมกันได้นะคะโอเคยังไงก็เจอกันนะคะบ๊ายบายทุกคนนะบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วนะ <laughs> เพลงมันมากนะ <laughs>